同学们好 สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องเมนูอาหาร เมนูอาหารในภาษาจีนเนี่ยเราเรียกว่า 菜单 菜单 แปลว่าเมนูอาหารนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคำแรกกันเลย คำแรกคือคำว่า 炸鸡 炸鸡 ดูจากรูปภาพเราจะรู้เลยใช่ไหมว่าแปลว่าอะไร แปลว่าไก่ทอดนั่นเองนะคะ 炸鸡 ไก่ทอด ต่อไป 热狗 热狗 แปลว่าฮอทดอกนะคะ แปลว่าฮอทดอก ต่อไป 炸薯条 炸薯条 แปลว่ามันฝรั่งทอดนะคะ ต่อไป ปีซ่าปิ่ง ปีซ่าปิ่ง แปลว่าพิซซ่านะคะ มันก็จะทับศัพท์เหมือนที่เราเรียกพิซซ่าในภาษาไทย ทับศัพท์กับภาษาอังกฤษเลยนะคะ คำต่อไป คำสุดท้าย แฮมเบอร์เกอร์ เราเรียกว่า ฮั่นเป่าเปา ฮั่นเป่าเปา นะคะ แปลว่าแฮมเบอร์เกอร์นะคะ มาดูคำศัพท์น่ารู้จะมีทั้งหมด2คำนะคะ คือคำว่า 有 แปลว่ามี กับอีกคำหนึ่งคือคำว่า 个 แปลว่าชิ้นหรืออันก็ได้นะคะ เป็นลักษณะนามนะ เดี๋ยวเรามาแต่งประโยคกัน เรามาดูโครงสร้างประโยคก่อนนะคะ โครงสร้างประโยคเนี่ยจะประกอบไปด้วยประธานบวก有แปลว่ามีใช่ไหม แล้วก็จำนวนตามด้วย个ที่แปลว่าชิ้นหรืออัน แล้วก็สุดท้ายเลยคือเมนูอาหารนะคะ เดี๋ยวเราจะแต่งประโยคตัวอย่างให้ดูก่อนนะคะ ถ้าเราจะบอกว่าฉันมีแฮมเบอร์เกอร์3อัน แฮมเบอร์เกอร์คือคำว่าอะไร ย้อนกลับไปดูซิ คือคำว่าฮั่นเป่าเปาใช่ไหมคะ ฮั่นเป่าเปา นักเรียนจำไว้นะ เรามาแต่งประโยคกัน ฉันมี เอาคำแรกก่อน ฉันคือประธานใช่ไหม ฉันในภาษาจีนคือคำว่าวอนะคะ วอ ตามด้วย โย โย แปลว่ามี แล้วก็ตามด้วยจำนวน เมื่อกี้เราซื้อบอกว่ามีแฮมเบอร์เกอร์3อัน นักเรียนนับเลขไปเลยนะคะ เลข1ก็คือ อี ใช่ไหม เลข2 เออ เลข3 ซาน ก็คือคำว่าซาน แปลว่า3นะคะ 3 ตามด้วยลักษณะนามของมันก็คือชิ้นหรืออัน คือคำว่าเกอ แล้วก็ตามด้วยชนิดอาหาร เมื่อกี้ชนิดอาหารก็คือคำว่าอะไร แฮมเบอร์เกอร์ ภาษาจีนเรียกว่าฮั่นเป่าเปา ฮั่น 堡包汉堡包นะคะ แปลว่า แฮมเบอร์เกอร์我有三个汉堡包ฉันมีแฮมเบอร์เกอร์3ชิ้นหรือ3อัน นักเรียนดูตัวนี้นะ สองคำนี้นะคะ นักเรียนสังเกตไหมว่ามันมีเสียง3เหมือนกัน อยู่ติดกัน เห็นไหมคะ เสียง3เหมือนกันอยู่ติดกันให้ผันตัวหน้าเป็นเสียงที่2 เพราะฉะนั้นคำว่า我เนี่ยจะอ่านว่า我ได้ไหม จะต้องอ่านว่าอะไรคะ อ่านว่า我นั่นเอง เป็นเสียงที่2ใช่ไหม我有三个汉堡包ฉันมีอะไรเอ่ย แฮมเบอร์เกอร์นะคะ แฮมเบอร์เกอร์ กี่ชิ้น 三 คือ3个แปลว่าชิ้นหรืออันนะคะ ชิ้นหรืออัน อันนี้คือรูปแบบตัวอย่างประโยคนะคะ ทีนี้เราซื้อจะสั่งงานนะคะ งานของเราซื้อคือให้นักเรียนเนี่ยวาดรูปอาหารที่ได้เรียนไปเมื่อกี้นะคะ เมื่อกี้มันมีทั้งหมด5คำใช่ไหม ให้นักเรียนเลือกมา3ชนิด เสร็จแล้ว นักเรียนดูตัวอย่างนะ เสร็จแล้วให้นักเรียนเนี่ยวาดจำนวนพร้อมกับแต่งประโยค แบบที่เราซื้อพาแต่งเมื่อกี้ สมมตินักเรียนจะบอกว่าแฮมเบอร์เกอร์มี3ชิ้น นักเรียนก็วาดแฮมเบอร์เกอร์ทั้งหมด3ชิ้น มาดูตัวอย่าง อันนี้เราซื้อยกตัวอย่างให้เป็นไก่นะคะ ไก่ทอด เราซื้อวาดทั้งหมดกี่ชิ้น 1 2 3 ชิ้นใช่ไหมคะ เราจะบอกว่าไก่ทอดมีทั้งหมด3ชิ้น ฉันมีไก่ทอด3ชิ้น นักเรียนก็วาดไก่ทอด3ชิ้น พร้อมกับประโยค1ประโยค บ่งบอกว่ารูปภาพนี้มีไก่ทอดกี่ชิ้น 3ชิ้นก็แต่งไปเลย我有三个炸鸡ไก่ทอดใช่ไหม炸鸡ฉันมีไก่ทอด3ชิ้นแบบนี้นะคะ วาดทั้งหมด3ชนิด ให้นักเรียนวาดใส่กระดาษ100ปอนด์ขนาด A4 นักเรียนวาดเสร็จแล้ว ให้นักเรียนถ่ายรูป แล้วก็สร้างอัลบั้มไว้ในไลน์กลุ่มนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเข้ามาเช็ค เราจะเจอกันอีกทีหนึ่งในสัปดาห์ที่3 ในชั่วโมงนั้น นักเรียนต้องส่งงานครบทุกคนนะคะ เราจะใครทำเสร็จก่อน นักเรียนรีบส่งได้เลย เราจะได้เช็คก่อน ใครเสร็จก่อนส่งก่อน ได้คะแนนก่อนนะคะ วันนี้พอแค่นี้ 再见。